วันนี้เป็นวันออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะเนาะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรอบศาลาวัดเนาะค่ะเนาะ
ไปโรงเรียนแล้ว
เงินหลาย
ตักบาตรวันออกพรรษากันค่ะ ตักบาตรวันออกพรรษานะคะ
ว่าแต่มันมาไกลเท่ากับตู้ลูกไปลูก เฮ็ดของครับ
อันนี้ก็ใช่นี่สิ
คุณไปยืนที่คนนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปแล้วก็กดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ